โบ๊ะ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 ใส่ไปอยู่ดิ
ปลาหมึกเปล่า
และยิงหมิ่นน่าจะหมิ่นด้วยใกล้ลี่ยิงไปแล้วยิงตามตูดไอ้ลี่ไปเลยไอ้เหี้ยลี่ก็ยิงไว
กูยิงจะแบบตอนกำลังแบเลย
พี่ยิงโคตรไวเลย
หายไม่ถูกไอ้เหี้ย
พี่เขียวยิงปั้ง
มึงไปยิงดักหน้ามันถูก
พี่ยิงก่อนเขาอีก
ใหญ่ตัวเนี้ย สี่ฮัลโลสี่โล
อ่า
โอ้
เฮ้ยไม่โดนขีดนะ
สี่ห้าโลรวมแล้วนะ
สี่ฮัลโล
เหลือเหลือยี่ห้าเงี้ย ตัดตาตีเลยไม่สนใจแล้วมันทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยดู
อ่าทุกตาทำอะไรแพ้แนวดิไม่นิ่งนะ จะดูเนี่ย
ยังว่ามันมันมันทำไมนี่
ที่พูดแล้วเงี้ยไปแล้ว
ตัวมันใหญ่
เดี๋ยวไปลงก่อน
โอ้ใหญ่มากตัวนี้
เฮ้ยใหญ่มากเนี่ย
ไอตัวที่แบเปล่าวะไอ้นี่
ก็ขึ้นตัวแรกมายิงตัวสองอะนะไอ้เขียวโดนตัวแรกเปล่าไอ้หาย
เฮ้ย
ไอ้ยังยิงตัวแรกเปล่า
บ้า
มึงแววตะขอไปดิเฮ้ย
ขออยู่ไหนอะ
มีไม้ไผ่อ่ะอยู่ไหนอ่ะ
นี่มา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 นี่เข้ามานี่เข้ามาตื้นเลยลูก เข้ามาตื้นเลย
ไปเดี๋ยวพามันไล่สนุก
แล้วเข้ามาแล้ว ไอ้อ้วนตะขอไหนวะ
ว่าน่าจะขอเปล่า เร็ววิ่ง
ได้ได้ได้
รถ
ออกไปเยี่ยว มานี่แล้วจริง
กระดุดล้มโค้งทั้งปืนโทรศัพท์กิ้ง
ฝั่งที่ฝั่งนู้น
เฮ้ย
ฝั่งเรานี่
เฮ้ยปูน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ย อุ้ยถูกปูนว่ะเฮ้ยถูกปูนว่ะเฮ้ยเฮ้ยถูกปูนว่ะ
หาไอ้เหี้ย จานไปปล่อยไปก่อน
ติดแล้วมั้งน่ะ ติดเลย
ไม่ถูกว่ะถูกปูนว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสายผ้าหูอุ้ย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 ถูไว้ดิ
ไปแล้วไปแล้ว ไอ้อ้วนโดดน้ำ
ไอ้คงไม่อยู่ด้วย
อุ้ยถูกกึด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 เลยอ่ะ
เดินลงไปไหม
เอาพี่เขียวตัวขาให้
อุ้ยมึงบ้าเปล่า ยี่หายใจ
ยังมาลงขอบ
เฮ้ยนี่มันถูกกึดกึดกึดเฮ้ยเกี่ยวเลย
เกี่ยวอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้นั่นหรือเปล่าไอ้ ปูน ไอ้หินน่ะ
อุ้ยโอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
มันไม่ลอยวะ
ลอยแล้ว
ลงไปอีกแล้วอ่ะ
มันจะไอ้นั่นดึงหรือเปล่า
โอ้โหถูกปูนไปเลยเฮ้ย
ปล่อย
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย กูต้องลงแล้วเนี่ย
มีอะไรโทรศัพท์อะไรเปล่า
ไอ้อ้วนมึงไอ้นี่ดิมึงจับตะขอไอ้กูดึงไว้มึงดึงไว้เนี่ยกูวิ่งกระโดดดึงเลย
มือดึงไอ้อ้วนดึงมันมันลงไปด้วยมึง
ขึ้นเหรอไม่ขึ้นเหรอเฮ้ยตื่นขึ้นเลยเออขึ้นแล้ว
เฮ้ยมันถูกปูนอะไรตรงนี้ไม่รู้อ่ะหลัง
เออแสดงว่าตื้นแล้วดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็เลยลงไปดูแล้วกูอ่ะ
ใหญ่
โอ้โหเรียบร้อยแล้วมึงอ่ะโอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
ดำไปเลยดำไปเลย
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ปล่อยปล่อยข้ามปล่อยเลย เออปล่อยเลย
ไอ้อ้วนมึง ไอ้ชิบหายเดี๋ยวดึงดิ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกิ้งฮะ
อ๋อเจอกันแล้ว
ไม่
โอ้ยคงไม่อยู่
บานเลยเหี้ย
เฮ้ยตัวนี้ไม่ขึ้นนานอย่างวะ
ใหญ่เอ้า
ไม่รู้มันตัวโตหรือเปล่าดิ
เฮ้ยใหญ่อยู่
ใหญ่เลยผมพี่ยิง
ก็แบเข้ามาเลยสองมาสองตัวมึงโดนตัวแรกหรือตัวหลังแล้ว
แบเข้ามาเลย
ไม่รู้
ถ้าโดนตัวแรกมีสิทธิ์เนี่ย
อืม
กูแง่เว้งไปอะก็มึง
กลางตัวเลยนะพี่สัน
ไอ้เหี้ยสายบานเลยมั้งนะ
ว่า
จริงๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยระวังนะข้ากันนะ
ก็นั่นแหละ
เราจับสายนี่ก่อน
ปล่อยถึงปล่อยถึงปล่อย
เหนื่อยวะ
ไอ้ขี้เอ้าขี้โคน
ไปไหนวะน่ะ
เหี้ยสายบานเลยว่ะบิลลี่
เนี่ยจับนี่ก่อนเลย
จับตรงที่ไหมนั่นกันเนี่ย ก็ลงอีกแล้วชิบหาย
เอาตัวสัน
เดี๋ยวใจเย็นๆดิ ต้องรีบหรอก
เดี๋ยวก็ยิงไม่โดนอีก
อ่ะ
เอาหลานถือดิ ถือ
โอ้ย
ถือ
กูโดนป่ะวะนะอ๋อโถ่มึงซ้ำกันทำไมเนี่ย
ทำไม
ไม่ได้เรื่องเลยเฮียซ้ำไปเที่ย
กูถูก
สาวเลยต่างคนต่างสาว
อ้วนไป
เอาตัวเนี้ย
เอาก็เอาดิ
เอาเว้ยเอา
เฮ้ยโอ้โหลูกค้ากูเยี่ยมมารอปลาเลยนะพี่ลี่
<laughs>